สวัสดีค่ะ พี่น้องชุมชนทุกท่าน ดิฉันนางสาวจุฑารัตน์ เอียดหม้ง เจ้าหน้าที่ความปลอดภัยประจำโรงงานพลังงานกรีนจำกัด วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองห้าหกแปด เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาที ดิฉันขอมาแถลงการณ์และพูดคุยกับทุกท่านด้วยความจริงใจเกี่ยวกับเหตุการณ์ระเบิด ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา ซึ่งส่งผลกระทบต่อโรงงานและชุมชนโดยรอบ ดิฉันทราบดีว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้สร้างความเสียหายและความวิตกกังวลและความหวาดกลัวให้กับทุกท่านเป็นอย่างมาก และนี่คือสิ่งที่เราไม่อยากให้เกิดขึ้นเลยค่ะ ก่อนอื่น ดิฉันขอขอบคุณทุกท่านที่ให้ความร่วมมือและอดทนในช่วงเวลาที่เกิดเหตุ ทั้งการอพยพ การป้องกันตัว และการแจ้งข้อมูลให้กับเจ้าหน้าที่ เราตระหนักดีว่าพี่น้องหลายท่านได้รับความเสียหายและผลกระทบทั้งร่างกาย จิตใจ และทรัพย์สิน ดิฉันจึงมานี่ที่นี่เพื่ออธิบายเหตุการณ์อย่างละเอียดที่สุด และเพื่อให้ทุกท่านมั่นใจว่าเรากำลังดำเนินการอย่างเต็มที่ค่ะ เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม เวลา เก้านาฬิกาสิบห้านาที เกิดเหตุระเบิดเกิดขึ้นในพื้นที่ผลิตของโรงงาน พลังงานกรีนจำกัด แรงระหว่างระเบิดมีความรุนแรงพอสมควร ทำให้โครงสร้างภายในโรงงานเสียหายบางส่วน และแรงอัดของระเบิดกระจายไปยังชุมชนโดยรอบ เหตุการณ์นี้ส่งผลให้กับบ้านเรือนบางหลังเสียหาย มีพี่น้องในชุมชนบางท่านได้รับความเจ็บจากแรงกระแทกและเศษวัสดุที่ปลิวออกมา ทีที่เกิดเหตุการณ์ทีมงานความปลอดภัยของโรงงานได้เข้าควบคุมสถานการณ์ พร้อมประสานกับหน่วยงานดับเพลิง กู้ภัย โรงพยาบาล และหน่วยงานราชการในพื้นที่ เพื่อให้การช่วยเหลือที่เกิดขึ้นอย่างรวดเร็วที่สุด จัดตั้งจุดช่วยเหลือฉุกเฉินในโรงงานและชุมชน เพื่อช่วยเหลือผู้บาดเจ็บทันที พร้อมกับทำการตรวจสอบสภาพอากาศ และพื้นที่โดยรอบเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ ดิฉันจึงเรียนให้ทราบว่าในช่วงที่เกิดเหตุทุกขั้นตอนถูกดำเนินการอย่างเร่งด่วนและถูกรัดกุมที่สุด เพื่อให้มั่นใจว่าความเสียหายและความเสี่ยงต่อชีวิตคนในชุมชนจะน้อยที่สุดค่ะ ในฐานะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัย สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ การแจ้งข้อมูลให้ชุมชนได้รับทราบอย่างรวดเร็วและโปร่งใสและถูกต้องที่สุด ปัจจุบันสถานการณ์ถูกควบคุมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ไฟและแรงระเบิดที่ถูกควบคุม และไม่ก่อให้เกิดอันตรายเพิ่มเติม พื้นที่เสี่ยงทั้งหมดถูกกั้นและมีเจ้าหน้าที่เฝ้าระวังตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทีมแพทย์และพยาบาลก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บอย่างเต็มที่ โดยมีการติดตามอาการและให้คำปรึกษาอย่างต่อเนื่อง โรงงานได้เปิดศูนย์ประสานงานเหตุฉุกเฉินเพื่อให้พี่น้องสามารถตรวจสอบข้อมูล แจ้งปัญหาหรือร้องเรียนได้โดยตรง ทีมงานของดิฉันได้ลงพื้นที่ชุมชนเพื่อพูดคุยรับฟังและช่วยเหลือประชาชนที่ได้รับผลกระทบในทุกด้านทั้งด้านร่างกาย จิตใจและทรัพย์สิน นอกจากนี้ดิฉันขอให้ทุกท่านทราบว่า โรงงานได้ดำเนินการตรวจสอบคุณภาพสิ่งแวดล้อมในโรงงาน พื้นที่ เช่น น้ำ อากาศ และดิน เพื่อให้มั่นใจว่าไม่มีผลกระทบต่อสุขภาพของพี่น้องในชุมชน และผลตรวจสอบทั้งหมดจะเปิดเผยต่อสาธารณะอย่างโปร่งใสค่ะ สำหรับแนวทางแก้ไขทั้งระยะสั้นและระยะยาวในโรงงานได้วางแผนการดำเนินการดังนี้ โดยระยะสั้นเร่งดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนและทรัพย์สินที่เสียหาย ช่วยเหลือและเยียวยาผู้ที่รับบาดเจ็บรวมทั้งครอบครัวที่ได้รับผลกระทบ ตรวจสอบคุณภาพน้ำ อากาศ และดินเพื่อให้ชุมชนมั่นใจว่าความปลอดภัยด้านสิ่งแวดล้อม เปิดศูนย์ประสานงานฉุกเฉินและให้คำปรึกษาในด้านสุขภาพจิต และในระยะยาวนะคะ ตรวจสอบระบบการผลิตและมาตรฐาน ความปลอดภัยทั้งหมดอย่างละเอียด ติดตั้งระบบตรวจจับและเตือนภัยล่วงหน้าเพื่อป้องกันการเกิดเหตุซ้ำ จัดทำแผนฝึกการอพยพกับชุมชนเป็นประจำทุกปี ตั้งคณะกรรมการร่วมกันระหว่างโรงงานและชุมชน เพื่อให้พี่น้องทุกคนได้มีส่วนร่วมในการตรวจสอบและเฝ้าระวังความปลอดภัยอย่างใกล้ชิด จัดอบรมให้ความรู้แก่พนักงานและชุมชนที่เกี่ยวกับการรับมือฉุกเฉินความปลอดภัยในชีวิตประจำวัน เราต้องการให้พี่น้องในชุมชนมั่นใจว่าเหตุการณ์นี้จะไม่เกิดขึ้นอีก และเราจะไม่หยุดพัฒนา และปรับปรุงมาตรฐานความปลอดภัยอย่างต่อเนื่องค่ะ สุดท้ายนี้ในนามของโรงงานพลังงานกรีนจำกัด ดิฉันขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ดิฉันขอโทษพี่น้องทุกคนอย่างใจจริง ต่อความเสียหาย ความกังวลและความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น โรงงานขอรับผิดชอบต่อความเสียหายทั้งหมด และขอสัญญาว่าจะทบทวนกระบวนการเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้เกิดขึ้นอีก ชีวิตและความปลอดภัยของพี่น้องในชุมชน คือสิ่งที่สำคัญสำหรับเราเสมอค่ะ ดิฉันหวังว่าพี่น้องจะเห็นความตั้งใจของเราและร่วมมือกันต่อไปในการสร้างความปลอดภัยร่วมกัน เหตุการณ์ครั้งนี้เป็นบทเรียนครั้งใหญ่ที่เกิดขึ้นในโรงงาน ดิฉันในฐานะเจ้าหน้าที่ความปลอดภัยจะไม่มองข้าม เราจะสื่อสารกันอย่างโปร่งใสและฟังทุกเสียงของชุมชน และเดินหน้าสร้างความตั้งใจร่วมกัน ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้ความอดทนและความร่วมมือ เราจะข้ามผ่านเหตุการณ์นี้ไปด้วยกันและสร้างความปลอดภัยให้กับทุกชีวิตในชุมชนอย่างแท้จริง ขอบคุณค่ะ